คลิปนี้เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่รู้สึกมีปัญหาท้อแท้อยู่ในชีวิตนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะคะอยากบอกอะไรผ่านไพ่นะคะพระพิฆเนศนะคะ ทำให้คุณได้มาเจอข้อความนี้นะคะหรือคลิปนี้ นะคะไพ่พระพิฆเนศสื่อสารถึงคุณว่านะคะ สถานการณ์ถึงแม้มันจะช้านะคะหรือหยุดนิ่งนะคะให้เรานะคะยอมรับสถานการณ์นั้นนะคะสถานการณ์ที่มีอยู่นี้นะคะยังดีอยู่นะคะยังดีอยู่ให้เราพักผ่อนและก็ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายนะคะมองเข้าไปในสถานการณ์นั้นนะคะ ให้มันจริงให้มันลึกนะคะแก้ไขที่นะคะทำไมคะ ต้นเหตุนะคะว่ามันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับความคิดมากของเราเองในตัวเราเองจิตวิญญาณของเราเองนะมองให้เข้าใจนะคะในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าการที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะมันจะเกิดแรงกดดันนะคะ ทั้งร่างกายของคุณเองและจิตวิญญาณของคุณเองนะคะถึงแม้สถานการณ์นี้นะคะ มันอาจจะทำไมคะรอคอยเพื่อให้เราเตรียมความพร้อมเรียนรู้กับจิตใต้สำนึกของเราเองหรือตัวของเราเองร่างกายของเราต้องการพักผ่อนนะคะ ร่างกายอาจจะบอกคุณว่านะคะเขาทำงานมาหนักมากนะคะให้คุณนอนหลับพักผ่อนนะคะ มันมีแรงกดดันนะคะมันเหมือนมีแรงเสียดทานนะคะ energy ร่างกายของตัวคุณอยากจะบอกคุณแบบนั้นด้วยนะคะ Positive Outlook นะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมีหลายมุมมองหรือหลายความคิดนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ก่อเกิดในความรู้สึกของตัวคุณเองให้มองโลกในแง่บวกนะคะในมุมบวกนะคะ เขาบอกว่านะคะการให้และได้รับนะคะรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะบริจาคหรือเมตตาปาณีกับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าหรือนะคะเมื่อเราเป็นผู้น้อยเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ก็บอกว่านะคะบางครั้งนะคะเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องเครียดคิดมากนะคะให้เราปล่อยวางเหมือนเรารู้สึกพลังงาน energy ที่เหมือนแบบบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเหมือนเด็กอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องเก็บความเครียดหรือวิตกกังวลไว้ในหัวใจเรานะคะสถานการณ์นะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงแม้นะคะมันจะช้านะคะแต่มันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมอนะคะให้คุณยอมรับกับสถานการณ์บางคนนะคะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะให้หยุดพักนะคะแล้วถามนะคะ แล้วถามจิตวิญญาณของคุณหรือสัญชาตญาณของคุณว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะนะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการไหมนะคะเขาบอกว่านะคะ การรู้จักรักผู้อื่นนะคะและการรู้จักรักตนเองนะคะเขาบอกว่านะคะการช่วยเหลือเผื่อแผ่นะคะให้เราเปิดใจนะคะเปิดความรู้สึกของเรานะคะ ให้และได้รับให้เท่าเทียมกันนะคะ เขาบอกว่านะคะ nature นะคะหมายถึงว่าธรรมชาตินะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะท่านคอยส่งเสริมหรือเมตตาคุณอยู่เสมอนะคะ energy ตรงนี้เขาบอกว่าให้ตัวคุณเนี่ยไม่ต้องลังเลมีความมั่นใจในตัวตนของตนเองคุณเป็นคนมีของนะคะใช้สิ่งที่คุณมีนะคะ มองให้ลึกในตัวตนหรือความสามารถของตนเองและสร้างความมั่นใจไม่ว่าใครจะพูดสิ่งใดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณอย่ากดดันตนเองเพื่อทำไมคะเพื่อจะรีบหรือเร่งเพื่อความสำเร็จนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณกำลังเลือกนะคะมันดีนะคะมันเลือกที่ถูกต้องแล้วนะคะทีนี้เขาบอกว่าในสถานการณ์นี้มันแค่เป็นช่วงที่หยุดรอจังหวะและโอกาสที่คุณจะก้าวต่อไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะเขาบอกว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ข้างคุณนะคะครูบาอาจารย์หรือพลังงานที่ดีๆนะคะจิตวิญญาณของคุณสัญชาตญาณของคุณนะคะกำลังเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยไกด์ไลน์ให้คุณอยู่นะคะเขาบอกว่านะคะความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งที่คุณมีพลังอำนาจนะคะที่อยู่ในตัวตนของคุณนะคะจะทำให้คุณสามารถจัดการไปได้แค่คุณนะคะไม่คิดนะคะวิตกกังวลจนเกินไปนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้หลังจากสถานการณ์ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในความรู้สึกจิตวิญญาณของคุณสัญชาตญาณงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะเขาบอกว่านะพระพิฆเนศนะคะอวยพรให้คุณนะคะเห็นไหมคะรับพรของคุณซะนะคะและจงเชื่อมั่นตนเองนะคะอย่าฟังความคิดเห็นผู้อื่นนะคะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันจะมั่นคงนะคะการเริ่มต้นใหม่ การก่อกำเนิดใหม่นะคะหลังจากที่เราทำไมคะมองลึกลงไปเข้าไปในสถานการณ์ถามตนเองจิตวิญญาณของตนเองนะคะเราเก่งอะไรนะคะคิดวิเคราะห์และก็ตัดสินใจและก็ลงมือทำความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือทำไมคะความสำเร็จรากฐานที่มั่นคงนะคะจะรอคุณอยู่แน่นอนจะมีการก่อกำเนิดนะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาบอกว่านะคะสิ่งที่มันสะท้อนย้อนกลับนะคะให้เราดูนะคะสิ่งที่สะท้อนย้อนกลับนะคะการกระทำของเราที่มีต่อผู้อื่นและผู้อื่นนะคะที่สะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวตนของเรานะคะให้มองและใคร่ครวญนะคะด้วยทำไมคะ นะคะเขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณนะสัญชาตญาณของคุณนะคะสัญชาตญาณของคุณนะคะที่คุณกำลังรู้สึกนะคะสำหรับใครที่ทำงานเยอะเกินไปท่านบอกว่านะคะการที่เรายอมรับหรือนอนพักผ่อนนะคะไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดนะคะบางครั้งจิตวิญญาณความเป็นเด็กของคุณนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องเป็นคนที่คิดมากนะคะทำอะไรผิดพลาดไปก็อย่าเพิ่งเฝ้าโทษตัวเองนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมออย่าคิดอย่าซีเรียสนะคะเขาเรียกว่าเรียกพลังงานความเป็นเด็กของคุณออกมานะคะอยากทำอะไรที่มันสนุกสนานร่าเริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการผ่อนคลาย energy ผ่อนคลายความเครียดนะคะไม่จำเป็นต้องมุ่งมั่นเสมอไปนะคะช่วงนี้นอนพักผ่อนให้เยอะนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ energy ของนะคะลดความมุ่งมั่นใช้ energy ของความสนุกสนานหรือความเป็นเด็กมาบ้างนะคะ innocent ที่เป็นเหมือนแบบว่าเรายังไม่รู้เรายังไม่คิดเราไม่เครียดอะไรแบบนี้นะคะจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ขอให้มีความสุขมากๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะการก่อกำเนิดสิ่งใหม่นะคะเด็กหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคนไหนที่อยากมีลูกมีบุตรก็อาจจะมีลูกก็ได้หรือก่อกำเนิดนะคะจิตวิญญาณใหม่งานใหม่ความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะให้คุณมั่นใจได้เลยว่านะคะสถานการณ์ข้างหน้าจะรอคุณอยู่ที่ดีแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ